ชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาเปิดไพ่เดือนธันวาคมกัน แต่เราจะทำอะไรที่แตกต่างไปนิดนึง เราจะมาดูกันว่าในช่วงปีที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ในปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันมีแนวโน้มในเรื่องไหนที่คุณกำลังจะต้องเดินไปเจอนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องกัน รู้สึกว่าในปีที่ผ่านมา มันมีเหตุการณ์ที่มากระทบจิตใจของคุณ หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ อาจจะผิดหวังนะคะ หรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้อย่างใจนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาคือ failure นะคะ จริงๆมันแปลว่าล้มเหลว แต่ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นขนาดนั้น มันอาจจะเป็นแค่คุณมีความหวังความฝันอะไรบางอย่าง ตั้งใจจะทำบางอย่าง แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น อันนี้สมมุตินะคะ เช่น สมมุติว่าคุณทำงานแล้วบริษัทเลิกจ้าง หรือมันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเล็กลง คุณรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณปฏิเสธความจริงนะคะ denial คือไพ่ใบถัดไป มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดนั้น มันทำให้คุณไม่อยากเผชิญหน้ากับอะไรทั้งสิ้นเลย หรือในบางกรณีเมถุนบางคนมันอยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณรู้สึกตัวเองเนี่ย เป็น energy hermit นะคะ เป็นไพ่ hermit ไพ่ hermit ก็คือไพ่ของ ฤาษีที่สองทางอ่ะ คุณจะจำได้ไหมในทาโร่ hermit คืออารมณ์ของการอยากอยู่ลำพัง หรือบางคนเข้าโหมดเข้าถ้ำอะค่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ชาวเมถุนหลายคนรู้สึกนะคะ มันเป็นการปฏิเสธ อาจจะเป็นการปฏิเสธเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการปฏิเสธปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่น หรืออาจจะเป็นการปฏิเสธความจริงบางเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องไปไปตกผลึกเอาเอง แต่สิ่งเหล่านั้นมันได้สอนอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่โอเคที่สุด หรือเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญหน้าที่สุด ในที่สุดแล้วนะมันจะเป็นสิ่งที่จะสอนบทเรียนบางอย่างในชีวิตของเรานะคะ ไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของความเชื่อใจ ความเชื่อใจในที่นี้ขอตีเป็นสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเชื่อใจของคนใกล้ตัว หรือว่าใครก็ตามไหม เช่นเพื่อนหรือใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึก เกิดเกิดปัญหาในการที่จะไว้อกไว้ใจใคร ด้วยการที่เขาทำอะไรบางอย่าง มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่อง failure และ denial ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวแบบนี้ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า มันยากมากเลยที่จะไว้ใจใครสักคน บางคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะกลับมารักใครได้อีกสักครั้งไหม บางคนอาจจะเป็นถึงขนาดนั้น ก็คือเป็น trust issue ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำงานแล้วก็ค่อยๆดูมันไปอะค่ะ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงในการเยียวยา หรือใช้เวลานิดนึงในการทำความเข้าใจชีวิต แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งในไพ่ trust ที่จะบอกก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีสัญชาตญาณบางอย่าง ที่คอยเตือนคุณ ที่คอยบอกคุณในบางเรื่องอะแล้วคุณปฏิเสธที่จะฟังเนี่ย denial เนี่ย บางทีคุณต้องหันมาฟังเสียงภายในของตัวเองนะคะ เพราะบางทีมันมีสิ่งบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ภายในของคุณกำลังบอกอะไรบางอย่าง บางทีบอกคุณในจิตใต้สำนึก บอกคุณในความฝัน บอกคุณในสมาธินะคะ แต่ก็ต้องกลั่นกรองดีๆนะ ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่คุณเห็น หรือว่าเชื่อทุกอย่างที่คุณฝัน แต่บางทีมันแค่เป็นสัญญาณที่จะบอกชาวราศีเมถุนว่ามันมีบางเรื่องที่คุณควรจะต้องเข้าไปดูแลมันนะคะ อย่าปฏิเสธมัน บางทีมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ ในปีหน้ายังมีเหตุการณ์มากมายรอคุณอยู่นะ มีคำว่า change อยู่ตรงหน้าเนี่ย การเปลี่ยนแปลง ปีหน้าเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนจะต้องเจอนะคะ ในระดับโครงสร้างเลย เพราะว่าดาวที่เป็นดาวเดินช้านะคะ หลายดวงเนี่ย ย้ายราศี เอาจริงๆวันที่ทำคลิปเนี่ยก็ใกล้เวลาที่ดาวพลูโตจะย้ายราศีอย่างถาวร จากราศีมังกรไปสู่ราศีกุมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมัน ย้ายไปย้ายมากันมาพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่คราวนี้เขาจะย้ายถาวรไม่ถอยแล้ว แล้วจะอยู่ตรงนี้ไปอีก ยี่สิบ ปี แน่นอนว่าโครงสร้างบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของสังคมแม้กระทั่งระบบการทำงาน อะไรหลายๆอย่างกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเกาะเก้าอี้ให้ไม่แน่นเลยนะ มันจะเป็นเหมือนกับรถไฟเหาะเลยแหละ ทีนี้ ประเด็นคือคุณได้ไพ่ที่ดีมากๆคือ abundance abundance คือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ สิ่งที่อยากจะพูดก่อนก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางอารมณ์และจิตใจ แต่คุณต้องทำงานผ่านจุดเหล่านี้ก่อน คือ failure denial และ trust แถมคุณยังมีไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะเจอไพ่ที่ว่า blame นะคะ มันเป็นวิธีการหนึ่งที่เรามักจะทำเวลาที่อะไรมันผิดพลาดเนี่ย failure หรือว่ามันไม่ได้อย่างใจเรา เรามักจะหาใครสักคน ที่จะเป็น เหมือนกับว่าต้องเป็นแพะรับบาปในเรื่องนี้ เรามักจะโทษใครสักคนหรือว่าคิดว่าอะไรสักอย่างมันเป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่พูดตามความเป็นจริงนะคะ เปิดใจรับฟังได้ไหม ยอมรับความจริงนิดนึงได้ไหมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เราควรจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดนั้นด้วยนะคะ มัน มันอธิบายไม่ได้หรอกว่าทำไมเราต้องรับผิดชอบตรงนั้น แต่มันต้องเปิดใจยอมรับว่า ในส่วนของเรานะเราทำดีที่สุดหรือยัง ในส่วนของเรานั้นแก้ไขอะไรตรงนั้นได้ไหม โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าชาวราศีเมถุนช่วงนี้มีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ว่าบางอย่างมันไม่ มัน มันไม่ smooth มันไม่ราบรื่น เราก็เริ่มที่จะโทษกันไปโทษกันมา อยากให้คุณหันหน้ามาเจอกัน มาคุยกัน มาเปิดอกนะคะ พูดคุยกัน เพราะว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเราโทษกันไปโทษกันมา มันจะไม่มีทางออกให้กับปัญหา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้ย้อนกลับมาดูตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน ทุกอย่างที่เราทำลองมาตกผลึกดูคิดดูว่าเออเราทำตรงนี้เราแก้ไขอะไรได้ไหม ถ้าเราแก้ไขจากหรือเรียนรู้จากจุดนั้นได้เราก็ไปต่อในปีหน้า แล้วก็ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว มันคืออดีตผ่านไปนะคะ สองอย่าง อดีตก็คือแค่ความจำ อนาคตก็แค่ความคิด อยู่กับตรงกลาง อยู่กับปัจจุบัน เรียนรู้กับมันและเอามาใช้ปัจจุบันในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของดวงดาวในช่วงเวลาเดือนธันวาคมจะมีสองอย่างที่จะต้องบอกคุณคือ เอ่อ อะไรอะไรมันอาจจะไม่ค่อยที่จะชัดเจนนักหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยไปถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของคุณเดินถอยหลังนะคะ ทุกครั้งที่ดาวพุธเดินถอยหลัง เอ่อ คนที่จะเอฟเฟกต์สุดนะก็คือคุณนะคะ ราศีเมถุนกับ ราศีกัน เพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวคุณเองที่เหมือนกับทุกอย่างมันชะลอลงหรือทุกอย่างมันสับสน การสื่อสารต้องระวัง การสื่อสารต้องใช้สติ สัมปชัญญะมากๆในการสื่อสารนะคะ ในช่วงเวลานั้น จะบอกว่าในเดือนธันวาคมหลังวันที่ สิบห้า ไปแล้วคุณจะรู้สึกสบายตัวขึ้นเบาขึ้นนะคะ แต่ในช่วง ครึ่งเดือนแรกก็อาจจะต้องไม่ได้มีอะไรหรอก แค่ว่าคุณจะต้อง สื่อสารด้วยสตินะคะ ทำอะไรเผื่อเวลา เซ็นสัญญาอ่านให้ละเอียดนะคะ อย่าเพิ่งซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรใดๆนะคะ ไปซื้อตอนปลายปีเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจะมีดาวเสาร์กับดาว พฤหัส เขาจะ ทำมุมฉากกันอีกครั้งหนึ่งเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างนะคะ ช่วงวันที่ สิบห้า นี้อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ขัดแย้งหรือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ ซึ่งมีผล ระยะยาวกับปีที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ใช้สติสัมปชัญญะให้ดี โชคดีว่าตอนนั้นเนี่ย ดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าแล้วนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มันอาจจะช้าหรือดีเลย์หรือ ไม่ได้ผลตามที่คุณกะไว้นะคะ ก็วางแผน A แผน B แผน C อะไรเอาไว้ แต่อย่าซีเรียสนะคะ ให้คุณชิลๆกับมันนะคะ แล้วก็เปิดรับ energy ดีๆ ที่ช่วงปีใหม่น่าจะเป็น energy ที่เบาๆ สบายๆ ข้ามไปจนถึงวีคแรกของเดือนมกราเลยที่ ค่อนข้างจะชิลนะคะ คุณก็รับเอาความชิลความสบายนั้นเอาไว้ รีแลกซ์และผ่อนคลาย บางสิ่งบางอย่างมันยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไป enjoy ช่วงเวลาของการ เอ่อ holiday ช่วงนั้นนะคะ ส่วนปีถัดไปเดี๋ยวเราจะทำคลิปยาวๆอีกอันหนึ่งจะเป็นคลิปประจำปีเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่ามันมีแนวโน้มอย่างไรสำหรับการเปลี่ยนแปลงในปีหน้า แต่ขอให้ทุกอย่างเป็นเรื่องดีๆ ขอให้ทุกอย่างที่เข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นเรื่องที่ดี ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ